สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ต่อไปก็เป็น ทอซี่เขา สามเอื้อ ครบดอกด้วยจ้า เหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สองกับสามลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สองกับสามลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สองกับสามลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทอเหยียบไม้สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดได้แล้วก็ทออันนี้ก็ได้ครบจบหนึ่งดอกพอดีเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า